เอาจริงๆนะ ไม่ต้องไปล่าหรอกไอคิซูเนะอะไรนั่นน่ะ เอาไก่ข้างบ้านแกก่อนตอนเนี้ย
เกรดไก่ชน แต่น่าจะโดน ขัดไม่หยุดเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการขยี้
แซด
และไก่ชนนะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ทุกวันเสาร์นะครับ ผมทาง Online Station YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ กับรายการรีวิวเกมนะครับ เกมไหนดี เกมไหนเด่นนะครับ เกมไหนน่าเล่น เกมไหนไม่น่าเล่น เราจะเอามารีวิวทุกแพลตฟอร์มกันเลยนะครับ และรับรองว่าไม่มีการจ้างอวยอย่างแน่นอนนะครับ เพื่ออิสรภาพทางการเงินที่เพิ่มขึ้นของคุณนะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้จำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ให้เราเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจให้กับคุณครับ
ใช่
วันนี้อยู่กับผมชามุงครับ
ยูกิค่ะ และเกมที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ Monster Hunter Rise Demo
สำหรับ Monster Hunter Rise นะครับผมซึ่งหรือว่าขอเรียกว่ามอนฮันภาค Rise ละกันนะฮะเป็น
อืม
Exclusive สำหรับเครื่อง Nintendo Switch ตัวเกมนะครับจะวางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่จะถึงนี้นะฮะ และน่าจะไม่มีการเลื่อนแล้ว เพราะว่าตอนนี้นะครับตัวเกมเวอร์ชัน Demo เปิดให้คุณได้ทดสอบเล่นกันยาวๆ จนถึงประมาณต้นเดือนกุมภาพันธ์เลยทีเดียว และไอการจำกัดการเล่น สามสิบ ครั้งเนี่ยเห็นในคอมมูเขาคุยกันนะครับว่า
อืม
เฮ้ย ถ้าคุณเล่นจนเต็มจำนวนแล้วเนี่ย คุณสามารถไปลบ save หรือว่าลบข้อมูลเกมอะไรออกอ่ะ แล้วคุณเข้าไปเล่นใหม่ได้อีก เพราะฉะนั้นอยากจะซ้อมมือ เพราะว่าท่ามันเปลี่ยนไง เออ นะครับผมอยากลองอาวุธไหน
ใช่
อยากลองระบบใหม่ ระบบขี่มอนอะไรใหม่ต่างๆเนี่ย
อืม
ก็ลองกันได้ยาวๆจนถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์อย่างที่บอกไป สำหรับราคาตอนนี้ผมไปสำรวจมาให้ครับ ยูกิ ถ้าเป็นราคาไทยว่าเรานะครับ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท
เก้าสิบบาท
เห็นหลายๆร้านนะครับ ขายราคานี้ แต่ว่าตัวแทนจำหน่ายที่ชัดเจนเท่าที่เห็นทุกวันนี้ตอนนี้ผมยังไม่แน่ใจว่าเป็นเจ้าไหน และไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า
อืม
แต่แน่นอนว่าถ้าหากคุณซื้อแบบดิจิตอลกดโหลดบนอ่า store ญี่ปุ่นนะครับอ่าทีมงานได้ลอง
ครับผม
store ญี่ปุ่นมา ก็สามารถปรับเป็นภาษาอังกฤษได้นะครับผมแล้วก็น่าจะเหมือนกันทุกเวอร์ชันแหละนะฮะซึ่งอ่าเลือกได้ด้วยนะครับว่าจะเอาเสียงญี่ปุ่นอ่าซับไตเติลอังกฤษอะไรเทือกๆเนี้ยนะครับผมเลือกได้หมดเลย
ใช่ อืม อืมอย่างที่เน้นกันไปแล้วนะคะว่าตัวเกมที่เราจะเอามารีวิวในวันนี้ยังเป็น demo อยู่นะคะซึ่งในครั้งนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าใน
อืม
demo เนี่ยมันจะยังมี monster ให้เราได้ล่าเนี่ยอยู่แค่ไม่กี่ตัวนะ อาร์ อี Engine ตัวใหม่ด้วยที่เอามาพัฒนานะคะซึ่งตัวเนี้ยเคยใช้กับ Resident Evil เจ็ด แล้วก็ Resident Evil สอง Remake
Capcom น่าจะเอา Engine ตัวเนี้ยมาใช้พัฒนาเกมต่อๆไปของเขาแบบ
ใช่
ยาวๆแล้วแหละ เพราะเมื่อกี้อ่าอย่างที่ยูกิบอกนะครับ มันเคยเอามาทำ อาร์ อี เจ็ด ก่อน อาร์ อีสอง
ใช่
Remake ก่อน แล้วก็ อาร์ อี สาม Remake เองก็ด้วย
<chuckles>
และ Devil May Cry ภาคที่ ห้า เองก็ใช้ อาร์ อี Engine แล้วนะครับ
อ่ะใช่
ส่วน Monster Hunter World ก่อนหน้ามันใช้ Engine ตัวเก่าก็คือ เอ็ม ที Framework และข้อดีของ
ครับ
Engine ตัวนี้ก็คือถ้าหากใครที่เล่นอ่าเกมที่ผ่านมาอย่าง
อืม
Devil May Cry ห้า เนี่ยจะรู้ว่า เฮ้ย ภาพมันค่อนข้างสวยและ frame rate อะไรพวกเนี้ยนิ่งมาก
ดี
กินสเปคค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวนะครับ
เอาล่ะ เชื่อว่าตอนนี้นะคะ ทุกคนพร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าสู่ช่วงของการรีวิวกันเลย กลับเข้าสู่ช่วงรีวิวกันแล้วค่ะ เย้ กับ Monster Hunter Rise นะคะ Demo นะจ๊ะ วงเล็บไปด้วยค่ะ
ใช่
อย่างแรกเลยที่เราจะมาพูดถึงก็คือเรื่องของเนื้อเรื่อง <chuckles> นั่นเองค่ะ
ต้องบอกว่าเอาเอาจริงๆนะในเรื่องของมอนฮันแต่ละภาคเนี่ยมันถือว่าเป็นจุดอ่อนนะครับ
อืม
เป็นจุดที่คนเล่นเกมเนี้ยหรือแฟนๆซีรีส์นะมักจะไม่ค่อยใส่ใจอยู่แล้วมีมาก็ดีไม่มีก็ไม่ได้ว่าอะไรกันขนาดนั้น
อืม ใช่
แต่แน่นอนนะครับ ถ้าถ้าจะรีวิวอะไรจริงๆมันก็ต้องพูดถึงในส่วนนี้อยู่แล้วแต่ในเวอร์ชัน
อืม
demo เนี่ยเราไม่ได้รู้เนื้อเรื่องที่ชัดเจนหรือวิธีการนำเสนอที่ชัดเจนอะไรขนาดนั้นนะครับผม
อืม
เรารู้แค่โอเคก่อนที่เขาปล่อย trailer มา มันรู้ว่าแบบอ่ามันมีตัวที่มาบุกหมู่บ้านคามูระอะไรเงี้ย
คามูระ
เออนะครับ
ในรอบห้าสิบ ปี เราก็มีหน้าที่ไปปราบ monster อะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ มันก็แบบเดิมๆ plain plain same same นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยในในใน demo มันก็ไม่ได้เล่าอะไรตรงนี้เพิ่มเติมเท่าไหร่ด้วย แต่ว่าแน่นอนเราได้เห็นบรรยากาศเราได้เห็นหมู่บ้านเราได้เห็นแบบจะใช้คำว่าวิถีชีวิตก็ไม่ไม่ไม่เชิงอ่ะเออแต่โอเคมันได้เห็น feel feel นั้นอยู่แต่เราคงเอามาตัดสินใจตรงนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะขอข้ามในส่วนนี้ไปก่อนนะครับสำหรับการรีวิวในเวอร์ชัน
ข้าม
demo ไปที่เรื่องต่อไปกันเลยอย่างรวดเร็วนะครับ
อืม
ก็คือเรื่องของเสียงประกอบ
เสียงประกอบ
โอ เอส ที ภาคนี้กี่ฟังแล้วเป็นไง มันญี่ปุ่น
คือมันจะไม่เหมือนกับภาคก่อนๆหน้านี้ที่มันอาจจะมาแค่เป็นใช้คำว่ากลิ่นอาย
อืม
ที่มันจะมีความเป็นญี่ปุ่นหน่อยๆ แล้วก็มีความเป็นยุโรปเป็นฝรั่งผสมผสาน รอบนี้คือมันมาแบบแน่นเต็ม
อืม
อ่ะ นี่ฉันอยู่ในยุคไหนของญี่ปุ่นเหรอ คือมันให้ความรู้สึกที่ดีมากเลยอ่ะ
อืม
เรารู้สึกอินมาก มีความแบบเขาเก็บรายละเอียดดีมากเลยอ่ะ ไม่ไม่ไม่หลุดเลยแม้แต่น้อยอ่ะ
ต้องบอกว่าแต่ละเพลงตอนนี้ถึงแม้เราจะได้ยินไม่กี่เพลงในตัว
ไม่เยอะไม่เยอะ
demo นะครับ แต่ว่าทุกเพลงเนี่ยมันจะมีการคุมธีมเป็นแนวแบบญี่ปุ่นไปเลย
ใช่
ทีมงานน่าจะค่อนข้างที่จะอะไรเดี๋ยวคุมธีมแล้วก็ใส่ใจมากกว่าเดิมให้แบบทั้งเกม่มันดูมีความเป็นญี่ปุ่นก็ต้องบอกได้เลยว่าส่วนตัวผมค่อนข้างชอบ
ใช แต่ติดตรง sound effect นิดนึง
ก็ ธรรมดาเนาะเวลาฟันฟันไปเก็บแมลงใช้ยา ปิ๊งปิ๊งฟุ้งฟิ้ง
มัน มันไม่ เออ มันเราเรารู้สึกว่าในเมื่อแบบว่าดนตรีมันมาเต็มแล้วอะเราก็คาดหวังว่า อี sound effect มันจะโดดขึ้นมามากกว่านี้ เวลาฟันมันยังก้องแก้งก้องแก้ง
อืม
มันไม่ได้แบบทำให้เรารู้สึกว่าไอการฟันของเรามันมีน้ำหนักจริงๆอะเราไม่เชื่อว่ามันแรงอะ
อืม แต่ก็ต้องบอกว่าตอนไอไอเรื่องเนี้ยเวลาเราเล่นแบบ handheld นะครับแล้วเราเปิดลำโพงจากตัวเครื่อง
อืม
Nintendo Switch อะไอ Sound Effect ที่มันดูไม่ไม่หนักแน่นอย่างที่ยูกิบอกอะใช่แต่ว่าถามว่ามันให้อภัยได้ไหมมันน่าจะให้อภัยได้นะเพราะว่าหนึ่งคือมันไม่กลบเสียงเพลง
อืม อ่า
สองคือมันมีสิ่งที่เพิ่มมาก็คือคำพูดหรือวลีต่างๆที่มันออกจากตัวละครอิคิมัส
อ่า
อ่า ไอ้ภาคก่อนๆที่เราเล่นมามันจะแบบง้างตีมันอื้อเอื้อแค่เนี้ยเออมันไม่เบรกล่ะ
มันมันดูเป็นการ์ตูนญี่ปุ่น มันดูเป็นอนิเมะมากขึ้นที่แบบ
อ่าอ่าอ่า
เออ เวลามันจะตีมันก็บอกว่าเฮ้ยอ่ะไปแล้วนะ เอาแล้วนะ
เออใช่ใช่ใช่
ไปแล้วนะ หรืออะไรอย่างเงี้ย มากกว่าที่จะอื้ออ้า ซึ่ง เฮ้ย เออว่ะ คนญี่ปุ่นเวลาเราดูจากละครก็แล้วแต่ หรือว่าการ์ตูนก็แล้วแต่
อืม
เขามักจะไม่ได้อื้ออ้า แต่เขามักจะใช้คำพูดสั้นๆในความเป็นเขาอะ อย่างแบบไม่ร้องโอยแต่ร้องอีไต้หรืออะไรก็แล้วแต่
ครับเออ
มันก็เสริมให้รู้สึกว่า เฮ้ย นี่แม้แต่แบบเรื่องเล็กๆ คุณยังคุมธีมได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ต้องบอกว่าภาคนี้จะดูเบียวขึ้นกว่าเดิม
ก็เลยแบบอืม <laughs>
มันมันจะดูเบียวขึ้นกว่าเดิมจริงๆคุณแต่ว่ามันเป็นความเบียวที่ผมว่ามันดูมีชีวิตชีวาขึ้นนะคือตีมันญี่ปุ่นหมดเพลงมันก็ญี่ปุ่นแบบไอท่ง item การแต่งตัวแม้แต่ตัวมอนหลายๆตัวอย่างไอตัวหน้าปกอ่ะอุ้ยก็ดูเป็นญี่ปุ่นเป็นตัวอะไรธีมร้อยอสูรอะไรเทือกๆนั้นอ่ะเออแล้วอีกอย่างคือภาคนี้มันมีการที่แบบเฮ้ยเสียงประกอบของตัวละครตัวเราอ่ะตัว
อืม อ่า
hunter อ่ะ
อ่าใช่
มันพูดขึ้นมาด้วยมันก็เลยแบบเฮ้ยทุกอย่างมันดูมีชีวิตชีวาขึ้นอันนี้ก็เอา โอเค ถึงแม้จะเป็นอะไรง่ายๆแต่มันมันมันก็เป็นสิ่งที่ดีที่เขาเพิ่มเข้ามา
อืม เอาเป็นว่าเสียงประกอบโอเคเลย ติดตรง sound effect นิดหน่อยที่อาจจะยังดูดุดันไม่มากพอ
อืม
แต่ที่เหลือเล็กๆน้อยๆที่การเก็บรายละเอียดที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยถือได้ว่าเพิ่มคะแนนในส่วนของเสียงประกอบไปได้ดี
ใช่
ทีนี้เสียงไปแล้วมาต่อที่ Visual Graphic
ก่อนอื่นต้องบอกว่าอ่าตัวเกมนะครับผมบนเวอร์ชัน Nintendo Switch เนี่ยไม่ว่าคุณจะเล่นแบบ Handheld หรือว่าต่อ
อ่ะ
dock ขึ้นจอใหญ่นะครับผมมันจะล็อกอยู่ที่
อืม
สามสิบเฟรมนะฮะและจากที่เราลองเล่นกันมาเนี่ยอ่าผมได้ลองไปทั้งแบบอ่า
สามสิบ
Handheld แล้วก็แบบ dock เทียบกันเลยนะครับ
อืม
ต้องบอกว่า frame rate ค่อนข้างนิ่งที่ สามสิบ นะครับผมเล่นอ่าหลายคนแบบ local ก็จะค่อนข้างลื่นไหลเลยแบบอันนี้แบบ
อ่า
local นะ แต่ถ้าเป็นแบบออนไลน์ก็คือเน็ตคนละวงกันเนี่ยมันมันจะมีอาการ
อ่า
frame rate ร่วงๆบ้างอันนี้แต่ผมไม่ชัวร์ว่ามันเป็นที่ระบบเซิร์ฟเวอร์หรือว่าอินเทอร์เน็ตของแต่ละบุคคลหรือเปล่าแต่
อ่า แหลกหน่อย
ใช่ใช่ซึ่งไอ้ณตอนเนี้ยที่สถานการณ์อย่างเงี้ยในช่วงเดือนมีนาคมที่ตัวเกมวางจำหน่ายมาเนี่ยเราอาจจะยังไม่ค่อยมีโอกาสออกไปเล่น
ๆ
สุมหัวในวงแลนเดียวกันกับเพื่อนๆเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันน่าจะเป็นการเล่นแบบเขาเรียกอะไรออนไลน์ซะเยอะ
ถูก ออนไลน์
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาเรื่องเนี้ยผมผมค่อนข้างที่จะกังวลอยู่หน่อยๆ
อืม
แต่ถามว่ามันเล่นได้ไหมมันเล่นได้ครับ แต่ว่าเฟรมมันจะมีโอกาสร่วงลงไปพอสมควรถ้าอินเทอร์เน็ตไม่เสถียรพอใช้คำนี้ละกันเออนะครับ และยิ่งเล่นกันแบบสี่คนอย่างเงี้ย มันก็จะแบบเห็นได้ชัดอะว่าอาจเฟรมมันอาจจะร่วง แต่ว่ากราฟิกโดยรวมเนี่ยต้องบอกว่าผมเทียบกับตัวเวอร์ชัน พี เอส สี่ นะฮะ ภาค Rise ไม่แย่เลยนะครับ ถ้าต่อดอกนะ
อืม
ต่อดอกแล้วเทียบกับอ่าบน พี เอส สี่ ภาพดูคมดูคลีดูเคลียร์กว่าพอสมควรเลยเออนะครับ
อื ม
แต่ว่าแน่นอน frame rate มันอาจจะสู้ไม่ได้ถ้าเทียบกับบน พี เอส สี่ Pro อ่ะ เพราะว่าเขาล็อกที่สามสิบ
อืม
ยาวๆ ด้วย Engine ตัวใหม่อย่าง
อืม
อาร์ อี Engine อ่ะ เรื่องของแสงเงาหรืออะไรพวกนี้มันก็เลยที่มันดูคมดูเคลียร์แล้วก็ดูสวยงามกว่าเงาสะท้อนบนน้ำค่อนข้างที่จะดูสวยงามมากๆนะครับผมฟันไปมีน้ำกระชอกมีน้ำกระจายอะไรเทือกๆเนี้ยนะครับผมก็ต้องบอกว่าทำได้ไม่เลวเลยนะครับสำหรับเครื่องพกพาอย่าง
ใช่ เออ
Nintendo Switch ที่อ่ะพูดตรงๆว่าประสิทธิภาพของตัวเครื่องหรือสเปคของตัวเครื่องเนี่ยมันไม่ได้แรงมากมาที่ส่วนสำคัญของเรา
อืม
gameplay
เรียกได้ว่าจะเป็นส่วนที่ให้คะแนนเป็นหลักใหญ่ๆเลยเนื่องจากเนื้อเรื่องได้ถูกตัดออกไปแล้ว
อ่ะ อืม
เพราะว่า demo แทบไม่มีเนื้อเรื่องอะไรให้เราพูดถึงนะคะ ในส่วนของ gameplay นี้นั้น อาวุธยังมาให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเหมือนเดิมถึง สิบสี่ประเภทด้วยกันนะคะ
อืม
ซึ่งแน่นอนว่าดิฉันก็ยังเลือกธนูเหมือนเดิมนะคะ
ใช่
เพราะว่าเป็นคนที่ไม่อยากเอาตัวเองเข้าไปเจ็บนะ <laughs> ยืนวงไกล
อืม ก็ ขออิงจากภาคล่าสุดเลยนะครับ อย่างภาค World ก็คือใครที่เล่นภาค
ๆอ่า
World มานะครับผมก็ต้องบอกว่าอาวุธก็คือเหมือนกันเดะเลยนะครับ
เป๊ะ
ใครที่ถนัดอาวุธไหนจากภาค World มาเล่นต่อในภาคนี้ คุณก็น่าจะไม่ต้องจำ combo ใหม่เท่าไหร่ แต่ว่ามันมีท่าใหม่เพิ่มนะ เออ เพราะว่าไอไอสิ่งสำคัญที่มันเพิ่มเข้ามาในเกมก็คือ
ใช่
Wirebug ไอไอแมลงเอาไว้ดึง ถ้าเปรียบง่ายๆมันก็เหมือนไอ Crush Claw เวอร์ชันอัปเกรดนั่นแหละแต่
เออ
รอบนี้มันดึงกลางอากาศได้ว่ะเออแล้วก็มีระบบอะไรต่างๆที่เปลี่ยนไปนะครับ ใครที่เข้าไปลองแล้วนะครับ มันก็จะมีโหมดสอนอยู่ว่า เฮ้ย ภาคเนี้ยมันสามารถเขาเรียกอะไรอะทำท่า riding wyvern ได้ก็คือขี่ขี่มังกรได้นะครับผม
เอออ่า
แล้วก็มันก็จะเป็นระบบกระโดดเกาะเหมือนจากภาคที่แล้วปรับเปลี่ยนมานั่นแหละ
ใช่
แต่ภาคเนี้ยมันจะเป็นการบังคับเลย ส่วนตัวผมมองว่า เฮ้ย หนุกว่ะ เออ
มันดูมีอะไรมากกว่าเดิม คือถ้าเวลาจับมอนเนี่ย เขาจะเรียกว่าอะไรอะเหมือนจะต้องตีมอนแบบ Wyvern Attack ซึ่งมันจะมีเกจสีน้ำเงินน้ำเงินขึ้นน่ะ หรือถ้าเกิดทำไม่ได้ ทำ Wyvern ไม่ถนัด มันก็จะมีแมงมุมในฉากให้เราไปไปเก็บมาเพื่อจับมอนอีกทีนึง
อืม
ซึ่งเรารู้สึกว่า เฮ้ย นอกจาก Wyvern ที่ใส่เข้ามาแล้วอ่ะ คุณก็กลัวว่าบางคนอาจจะไม่ถนัดสิ่งนั้น แล้วก็ยังมี option ให้เลือกอีก อันนี้เราก็เลยแบบเฮ้ยแอบบวกคะแนนให้ตรงนี้นะเราชอบ
คือต้องบอกว่าไอ้ไอ้การใช้ไอ้ไวบัคนอกจากจะใช้ขี่ได้แล้ว ซึ่งไอ้การขี่ที่ต้องบอกอันนี้ย้ำอีกที เฮ้ยแม่งหนุกจริงคุณคุณ
<chuckles>
เผื่อใครไม่เคยแบบเล่น demo แล้วคุณไม่รู้นะ คือแบบเข้าแบบไอ้อย่างไอ้มังกรสบู่ใน map มันจะมีราเทียนอยู่ใช่ป่ะ
อ่ะลาเทียนอยู่ก่อนไปถึง
คุณ คุณไปเอามันมาขี่ก่อน แล้วก็เอามันไปกระทืบไอ้มังกรสบู่ได้
ใช่
เอาไปปล่อยท่าไม้ตายใส่ก่อนได้ปล่อยมันพุ่งใส่ชนใส่กันอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่
เออแล้วคุณก็ปล่อยให้มันสู้ๆกันอะไรนิดนึง แล้วคุณก็ค่อยไปลุมไอ้ตัวมังกรสบู่ต่อเออซึ่งส่วนตัวผม
ปล่อยมันไป อืม
happy กับตรงนี้มากเลยนะ มันขอโทษนะฮะมอนฮันที่แบบขี่มอนฮันแล้วปล่อยท่าได้มันอารมณ์เหมือนได้คุณเล่นได้เล่นเป็น monster ตัวนั้นแป๊บหนึ่งอะ
อื
happy นะผมผมผมว่ามันมันดีอ่ะมันสนุก
ม เฮ้ย ในความเป็น
เออ
Monster Hunter อ่ะ เอาจริงๆแล้วมันก็ควรจะมีป่าวะในเมื่อเราเป็นนักล่ามอน มันก็ต้องมีมอนที่เราสามารถแบบควบคุมได้ใช้งานได้ฝึกได้ ซึ่งตรงเนี้ยเรารู้สึกว่าเขาทำไม่เวอร์นะ เพราะว่าตรงที่เราไม่ได้ขี่แล้วขี่มันได้ตลอดนะคะ มันจะมีเกณฑ์มีมีระยะเวลาที่มันใช้ได้อยู่
อ่า
ถ้าคุณไม่ได้ใช้เขาในการโจมตีมอนตัวอื่น
อืม
มันถึงเวลาปุ๊บก็ต้องปล่อยมอนทิ้งเหมือนกัน
ใช่
แต่ถ้าเกิดอยากใช้ยาวๆก็คือต้องทำ combo ต่อเนื่อง
ใช่ครับ แล้วก็ไออีกสิ่งหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาจากไวบัคก็คือท่าต่างๆ มันจะทำให้คุณดูผาดโผนดูพริ้วดู
ใช่
อะไรมากขึ้นทำ wall run ได้กระเด็นแล้วแบบดึงกลางอากาศเป็นการ
อา
recover เพื่อ อันเนี้ยผมว่าถ้าหากคุณฝึกดีๆ
อา
คุณอาจจะโดนจังหวะแคปคอมน้อยลง รู้จักกับจังหวะแคปคอมไหมฮะเออ
<chuckles>
ใครที่เล่นมอนฮันหลายๆภาคมาก็คงจะรู้กันดีว่าแบบบางทีเหมือนมอนมันเพ่งเราแล้วมันใส่ท่าใหญ่เราตุ้มพลาดเราโดนแล้วเราแบบโอ้
อืม
นอนอยู่ลุกขึ้นมาอ้าวโดนอีกดอก อะไรทึ่งๆเนี่ยเหมือนมันรออยู่แล้วแล้วก็ไอการใช้ recover ตรงนี้มันก็อาจจะช่วยตรงนี้ได้ แต่ก็ไม่รู้นะครับว่าทีมงานเขาจะแบบมีมอนตัวหลังๆอ่ะมันจะมีท่าอะไรที่แบบเอ้ยยังไงมันก็ไม่รอดหรอก
อืม
ต่อให้มึงมีอันนี้กูกูให้อันนี้มึงมาเนี่ยมึงกูก็จะมีลูกลูกเล่นใหม่มาให้มึงไม่รอดอยู่ดี
<chuckles> การเพิ่มอีลูกเล่นตัวเนี้ยเข้าไปตัวเดียวอ่ะ มันกลายเป็นว่ามันเพิ่มสีสันให้กับอาวุธ
อืม
หรือคลาสที่คุณเล่นได้แบบหลากหลายขึ้นเยอะมาก
ภาคนี้มันทำให้ผมอยากจะลองอาวุธอื่นๆที่ผมไม่ค่อยได้จับในภาคก่อนๆหน้ามาค่อนข้างพอสมควรเลยนะครับแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องพูดถึงกันเลยก็คืออ่าน้องหมาปารามุด
ใช่ เฮ้ย พารามุ
เออผม ผมว่าก็ดีนะครับผมอ่าจากที่ปกติเรามีแมวหรือว่าปาริโกะภาคนี้ก็คือมีหมามาให้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับซึ่งมันก็เอามาขี่ได้มันก็ประหยัดเวลาในการเดินทาง่
พารามุ อา ใช
นั่งอยู่บนนั้นก็แบบ
ทำรับดาบได้
อะไรอะ เออรับดาบได้อะไรทึกๆเนี่ย
กินยาได้
เอออะไรประมาณนั้นนะครับผมมันก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยก็ดีแต่ว่าผมมีแบบลองลองสู้ๆหลายคนอ่ะบางทีผมรู้สึกว่ามันลกๆไปหน่อย เพราะว่าเพื่อนเราด้วย หมาหมาแมวก็มาด้วย
<chuckles> หมามันตัวใหญ่อยู่นะ
แล้วเดี๋ยว เออต่างคนต่างใช้แมลงบางทีผมมีความรู้สึกว่าแบบ มันยุบยับ มันยุบยับเออมัน
มอง มองแล้วดูรกตา แต่ข้อดีคือมันไม่เสีย
เออ
stamina ไง แล้วด้วยความที่แบบเราต้องวิ่ง
อืม
map ไกลๆเยอะ มันก็มีประโยชน์มากเลยนะ
ใช่ใช่ อืมก็แบบเออดีแบบไม่ต้องมานั่งวิ่งนั่งปีนอะไรเท่าไหร่มันก็เลยแบบเออก็ดีอ่ะเป็นเป็นเป็นทางเลือกที่เพิ่มมาที่ค่อนข้างดีก็อาจจะในภายหลังอาจจะมีเรื่องของเมตง
ใช่
meta อะไรหรือเปล่าที่ผมไม่รู้นะผมเดาก็อาจจะแบบเฮ้ย
อืม
สี่คนอาจจะต้องแบบมีหมาสองแมวสองหรือเปล่า
มาสอง
เออไม่รู้มันผมว่ามันน่าจะมีผลต่อ gameplay ในช่วงหลังๆพอสมควรเออต้องรอดูว่าแบบเกมเต็มออกมาแล้ว
หลังๆตัวเต็ม
end game มันจะไปในทิศทางไหนนะครับแต่ว่าเออดีภาคเนี้ยมันเหมือนเป็นการเอาภาค
อืม
World มาอัปเกรดแล้วก็ต่อยอดได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ขอพูดอีกอันหนึ่งคือเรื่องของการล็อกเป้านะครับผมไอตอนวันที่ตัวเกมออกมาแรกๆผมเองก็ไม่รู้แต่สุดท้ายผมไปหามาก็คือเจอแล้วมันคุณต้องกดไอจุ่มอนาล็อก
ล็อกเป้า
R อนาล็อกขวา เพื่อที่จะเหมือนไปโฟกัส monster ตัวนั้นก่อนแล้วคุณเคาะ L เคาะหนึ่งทีเพื่อมันจะเป็นการล็อกฟึบไป
อืม
แต่มันไม่ได้เป็นการล็อกยาวแบบตอนอ่ะขออ้างอิงภาค World แล้วกันมันไม่ได้เป็นการล็อกยาวแบบนั้นมันเหมือนแบบล็อกให้รู้ว่าแบบเฮ้ยอ่ะมาอยู่ตรงนี้นะมันก็หันไปให้อะไรทึกๆเนี้ยแล้วก็
อืม อืม
คลายออกสุดท้ายคุณก็ต้องไอ้นี่อยู่ดีผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยมีความรู้สึกว่าเราน่าจะต้องใช้บ่อย กว่าภาค World แน่ๆเพราะว่าตอนผมเล่นภาค World ผมเล่นเมาส์คีย์บอร์ดผมไม่ได้ใช้เลย
อืม
ล็อกเป้าเนี่ย ไม่ใช้เลยจริงๆ
การหันต้องบอกว่าพอเล่นเป็นเมาส์กับคีย์บอร์ด การหันมุมใดๆต่างๆเนี่ยน่าจะถนัดมือกับหลายๆคนมากกว่าเหมือนอย่างที่บอกว่าเนี่ยฉันโหยหาการกลับไปเล่นบน
อืม
พี ซี เพราะว่าพอมาใช้เป็นอนาล็อกอยู่บนเอ่อ
อืม
Nintendo แล้วเนี่ยอีล็อกเป้าอันเนี้ยมันต้องใช้แหละเพราะบางครั้งอ่ะพอมอนขยับนิดนึงปุ๊บเราหันแทบไม่ทันแล้วค่ะ
อืม อืม
แล้วมันก็ใช้เหมือนแค่เหมือนคนมันเหมือนคุณแค่ใส่ scope อะ เพื่อเพื่อล็อกเข้าไปตึกนึงแล้วที่เหลือก็ต้องเล่นอย่างอื่นต่อไป
อารมณ์เหมือนแบบใช้กดเพื่อหามันให้เจออะมันไม่ได้เป็นการล็อกล็อกยาวๆ
แค่นั้นเอง มัน
ผมหรือว่ามันหรือมันมีการล็อกยาวอีกว่าผมหาไม่เจอ
ขนาดนั้นใช่ <chuckles>
ผมหาไม่เจอจริงๆเออ
คุณชอบไหมระบบล็อกแบบเนี้ย
นะ ผมรู้สึกว่ามันมันโอเคแต่ผมไม่ค่อยถนัด
เป็นเพราะว่ามันทำมาเพื่อเอื้อ
อืม
Nintendo Switch หรือเปล่า
ก็ก็เป็นไปได้ผมแต่ผมว่าถ้าถ้าหากคุณฝึกจนถนัดนะมันจะดีกับคุณนะเพราะว่าแน่นอนการหันทิศทางด้วยอนาล็อกอะมันช้าแต่ไอ้ไอ้ใช้อันเนี้ยช่วยอะมันก็จะดีกับคุณขึ้นแต่คุณอาจจะต้อง
อืม ใช่
ฝึก
แนะนำเลยว่าใครที่เล่นเนี่ยอย่าเล่น handheld เด็ดขาดกรุณาต่อ dock เพราะเนี่ยเล่น handheld
เฮ้ยเล่นแทนเทลก็ได้
เฮ้ยไม่ไหว ไม่ไหวจริง คิดเลยว่า เออ เขาตั้งใจทำอีระบบเนี้ย ไหนๆก็ทำขึ้นมาแล้ว ต้องได้ใช้ว่ะ เลยทำให้เราต้องได้ใช้จริงๆ ถ้าเกิดเล่นบน handheld นะคะ ต่อ dock สบายกว่าเยอะมากจริง
สรุปโดยรวมนะครับ gameplay หลักๆก็คือถ้าหากคุณเล่นภาค World มาก่อน
ๆอืม
ภาคเนี้ยก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้มีความแตกต่างแบบหน้ามือเป็นหลังมืออะไรขนาดนั้นนะครับมีหลายๆส่วนที่เพิ่มเข้ามาใหม่ก็จริงอย่างพวกการขี่มอนการใช้ไว้บัฟแต่โดยรวมท่าอะไรต่างๆองค์ประกอบโดยรวมหลายๆอย่างมันยังมีความเป็นภาค
ใช่
World พอสมควร
อืม
แต่เป็นภาค World ที่สนุกขึ้น
อย่างเวลาที่เราจะจากจุดหนึ่งจะไปทำภารกิจอีกจุดหนึ่งเนี่ย ระหว่างทางอ่ะ ส่วนใหญ่การวิ่งนานๆหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันน่าเบื่อ เขาก็เสริมน้องหมามาให้
อืม
นอกจากมีน้องหมามาให้แล้วเนี่ย ระหว่างทางเนี่ยมันก็ยังมีพวก Spirit Bird มีพวกนกพวกแมลงหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ให้เราได้เก็บเพื่อฟาร์มไประหว่างทาง
อืม
เพื่อเป็น buff ของตัวเองก่อนที่จะไปสู้กับเจ้าจิ้งจอกน้ำจิ้งเหลนน้ำอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเรียก มันเหมือนเป็นภาคที่อัปเกรดขึ้นมาทำให้เรา happy กับภาพนี้มากขึ้นนะและนี่นะคะก็คือรีวิวของเรานะคะสำหรับ Monster Hunter Rise Demo นั่นเองค่ะ เดี๋ยวคะแนนจะได้เท่าไหร่นะคะ เราจะมาสรุปกันในช่วงหน้านั่นเองไปกันเลย
ผมกำลังล่ายุงผมกำลังล่ายุง
ไม่ใช่บัฟแน่นอนอ่ะอันเนี้ย
Spirit Bird
We need you to protect Kamura Village.
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของขยี้zวันนี้ค่ะกับ Monster Hunter Rise Demo จ้า และคะแนนที่ได้ไปคือ
ให้ไปแปดคะแนนแต่ต้องบอกว่าแปดคะแนนตรงนี้นะครับผมเป็นแปดคะแนนสำหรับแฟนมอนฮันและเป็นสำหรับแปดคะแนนสำหรับตัวเวอร์ชัน
อืม
demo เท่านั้นเออนะครับผมสำหรับคนที่ไม่ใช่แฟนเนี่ยก็ต้องบอกว่าเฮ้ย
อืม
คุณต้องไปทำความเข้าใจตัวเกมมันก่อนนะว่ามอนฮันหลายๆภาคที่ผ่านมาในส่วนของเนื้อเรื่องมันก็ไม่ได้ซาบซึ้งตาตราตรึงกินใจอะไรขนาดนั้นนะฮะเป็นจุดอ่อนด้วยซ้ำแต่คนเล่นมอนฮันทุกภาคเนี่ยเขาจะรู้ว่าเขาไม่ค่อยใส่ใจ
กินใจ
เนื้อเรื่องกันเท่าไหร่เขาจะสนกันแต่
อืม
gameplay อย่างเดียวแล้วก็เรื่องของ
อืม
End Game Content ว่ามันแบบเฮ้ย ล่าจนหมดแล้วมันมีอะไรให้ทำมีอะไรให้ท้าทายคุณต่อแล้วตัวเกมค่อนข้างที่จะยากอยู่พอสมควรในระดับหนึ่งแล้วกันสำหรับคนที่ ไม่ค่อยคุ้นชินกับระบบการต่อสู้แบบเนี้ยเพราะมัน มันไม่ใช่ hack and slash อ่ะมันมันไม่ได้แบบ gameplay คุณไปบู๊กับมอนมันไม่ได้ลื่นไหลแบบ
ไม่ได้
Devil May Cry อ่ะเออแบบเกมค่ายเดียวกันอ่ะคุณไม่ได้แบบโหไปนั่งทำ combo ฟุบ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 แบบดันเต้หรือเนโรอะไรขนาดนั้นนะครับมอนฮันมันจะ
มันไม่เหมาะเล่นคนเดียวอ่ะ
เออและอย่างคือการ
มันเหมาะเล่นกับเพื่อน
เล่นเล่นหลายๆคนมันจะสนุกขึ้นมากการเล่นคนเดียวมันอาจจะดูเหงาๆไปหน่อยแต่มันเล่นได้นะครับหลายๆคนกังวลเรื่องนี้ มันเล่นได้เล่นคนเดียวมันเล่นได้แต่เล่นหลายๆคนมันจะสนุกมากกว่าเดิมมันจะ
อืม ดีกว่าเยอะ
มันจะมีแบบเขาเรียกเรื่องของทีมเวิร์คเข้ามาใครจะเป็นคนขี่มอน ใครจะเป็นอ่าบางทีแบบเปลี่ยนอาวุธอย่างไอ้ Hunting Horn เมื่อกี้เราไม่ได้พูดถึงไอ้
อ่ะ
ขลุ่ยค้อนอ่ะมันภาคนี้ก็มีการเปลี่ยนใหม่ที่แบบคนเล่นเขา happy มากขึ้นกว่าเดิมในเรื่องของการกดท่า buff กดเพลง buff อะไรต่างๆ ต้องบอกว่าภาค Monster Hunter Rise ภาคเนี้ยนะครับผมเป็นอะไรที่น่าสนุกมากๆนะครับ ถึงแม้จะถูกทำมากับเครื่องพกพาอย่าง Nintendo Switch ต่อ dock ประสิทธิภาพโอเค สามสิบ เฟรมนะครับ แต่ถ้าหากใครรับ สามสิบ เฟรมไม่ได้ ก็อันนี้ก็ต้องพูดตรงๆว่าผมไม่ค่อยแนะนำเออเพราะผมผมเข้าใจ
อ่า
feel จริงๆ เพราะว่าถ้าหากคุณผ่าน หกสิบ เฟรมนิ่งๆมาเป็นปีอ่ะ แล้วคุณมาเจอ สามสิบ อ่ะ คุณก็จะรู้สึกแบบปวดตาปวดหัวหรือขัดใจหงุดหงิดผมเข้าใจ
ขัดใจไปหมดอ่ะ
แต่ถ้าหากคุณรับความที่ สามสิบ เฟรมนิ่งๆได้ เกมเนี้ยก็จะเป็น Monster Hunter อีกหนึ่งภาคที่น่าสนุกและไม่ควรพลาดจริงๆ
แต่ก็ไม่แน่นะว่าตัวเต็มออกมาแล้วเนี่ยพอมันมีรายละเอียดหรืออะไรที่มันอาจจะเพิ่มมาหลังจากนี้เนี่ยคะแนนอาจจะลดลงกว่านี้ก็ได้นะ
อ่าหรือไม่ก็อาจจะเพิ่มขึ้นกว่านี้
ไปอีก
เออแต่อันนี้เราให้สำหรับความน่าเล่นนะสำหรับแฟนมอนฮันโดยเฉพาะว่าแบบเฮ้ยผมเล่นภาค
โอ้ ใช่
World มาครับผมเล่นภาคก่อนอ่าอย่างเครื่อง
อืม
Nintendo Switch เล่น Double Cross มาครับ
อืม
ผมมาภาคเนี้ยผมจะควรไปดีไหมไปต่อดีไหมไปต่อเลยครับมันดูดีจริงดูดีจริงเลยเออนะครับผมก็ต้องบอกว่าแปดคะแนนน่าจะเป็นคะแนนที่เหมาะสมครับ
ไปดิ รออะไรอ่ะ และนี่นะคะก็คือสรุปของขยี้zในวันนี้กับ Monster Hunter Rise นั่นเองค่ะ ฉบับ demo นั่นเองไปลองเล่นกันนะจ๊ะ เพราะยังไงตอนนี้ก็โหลดฟรีอยู่แล้วนะคะ จะได้ดูด้วยว่าสำหรับมือใหม่ถูกจริตเล่นได้ไหมสำหรับแฟนเก่าๆเป็นยังไงกันบ้างสำหรับการเปลี่ยนจาก World มาเป็น Rise นั่นเองค่ะ ยังไงก็คอมเมนต์ฝากกันด้วยนะคะ
อืม
ใต้คลิปนี้นะคะ ว่าคุณชอบไม่ชอบอะไรยังไง คุณใช้อาวุธแบบไหนหรือยังมีท่าไหนที่คุณอยากแนะนำให้เราไปลองแบบว่าท่าหกเหินตีลังกาคอมโบอีกก็แนะนำกันได้ค่ะ
อืม
กลับมาเจอกันได้ใหม่นะคะในสัปดาห์หน้านะคะ ห้าโมงค่ะ ทางช่อง Online Station เจอกันแน่นอนจะเป็นเกมอะไรนั้นสามารถติดตามกันได้ แต่ก่อนจะจากกันไปค่ะ เหมือนเช่นเคยเลยนะคะ ยูกิและชาโมคงต้องบอกคุณว่า ถ้าชอบก็กดไลค์ค่ะ อี ถ้าใช่ก็กดแชร์นะจ๊ะ แต่ถ้าหากว่าคุณแคร์ค่ะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สัปดาห์หน้าจ้า บ๊ายบาย
เจอกันใหม่ครับท่านผู้เจริญ